สวัสดีสวัสดีทุกอย่างเรียบร้อยดีขอบคุณสวรรค์มาก
<laughs> ครับครับ
ผมรู้จักพิงกี้ลูกสาวบิฮารีใช่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีด้วยครับ
หรือเปล่าเธอสอบผ่านการคัดเลือกรอบแรกแล้ว
ยินดีด้วยนะ ลูกสาวคุณเป็นข้าราชการแล้วเนี่ย
เป็นเพราะพระแม่อวยพรให้แท้ๆกินของหวานก่อนแล้วค่อยกลับนะครับดีหรือเปล่าล่ะฮะ
ครับ
ครับแน่นอนครับแน่นอน
ครับเออใช่ใช่
อย่าลืมกินล่ะฮะ
พี่ครับ
ครับ
สวัสดีครับยินดีด้วยนะครับพี่
ศรีวาสุเทพเป็นไง สบายดีไหม
ครับสบายดีครับพี่
ยินดีด้วยนะ
เหรอ
พี่มีร้านขายของชำตั้งสี่ร้านในเมืองเนี่ยพอลูกสาวพี่เป็นข้าราชการแล้วเงินจะเพิ่มมากขึ้นพี่ต้องเปิดได้ถึงแปดร้านแน่ๆเลยพี่จริงๆนะคืองี้พี่ชายแม้แต่หลานสาวพี่กฤษณาเนี่ยก็สอบเป็นข้าราชการด้วยใช่หรือเปล่าฮะเธอสอบได้ไหมอะฮะ
เออ คืองี้คุณศรีวาสุเทพพิงกี้ลูกสาวผมเป็นคนเดียวที่จะสอบผ่าน พวกชนชั้นกลางฮินดูจะสอบผ่านได้ยังไงกันล่ะ
พูดถูกต้องที่สุดเลยล่ะครับใช่
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
นะ
สวัสดีพี่สะพ้ายดีฮาตีพี่สะพ้ายดีฮาตี
นี่อย่าเพิ่งไปสิจ๊ะ ให้แม่ผมโปรลูกก่อนนะจ๊ะ
แม่
อืมเออ นี่ฉันบอกพวกเธอได้ยัง ว่าลูกสาวฉันน่ะจะเป็นข้าราชการแล้วนะ นี่จ้ะ
แม่ครับพอได้แล้วเดี๋ยวเมคอัพหลุดหมดนะคะ
งั้นก็ได้จ้ะลูกแม่จะทำแค่นี้
ถ้าทำเลขลงทะเบียนของกฤษณาหายได้ยังไง
ฉันเขียนเอาไว้ในสมุดแล้วแต่พี่ชายทำหน้านั้นขาดจะทำยังไงได้ล่ะ
ดูสิทุกคนลูกสาวผมสอบผ่านเก่งมากๆเลยดีมากๆเจ๋งมากเลยลูก อ้าวพี่สะใภ้ กฤษณาเองก็เข้าสอบด้วยใช่ไหมผลเป็นยังไงบ้างล่ะ
พี่คะ พี่คะผลสอบเป็นยังไงบ้างอะ
ฉันสอบผ่าน
แม่พี่สอบผ่านละ
ดีจ้ะเด็กดี
อ๋อพอแล้วพอแล้ว
เออพอเธอพอพอแล้วนะน่าเป็นข่าวดีนะสองสาวจากครอบครัวเดียวกันสอบผ่านนะ <laughs> เก่งเก่งมากๆเลยขอตัวก่อนแล้วกันนะเออขอตัวก่อน
เงินสองพันรูปี เอาเย็นนี้เหรอ เราจะไปหาเงินจากไหนล่ะ พ่อคะ พ่อคะ
อ่ามีอะไรลูกพ่อมาแล้ว
พ่อ เพื่อนหนูขอให้หนูจัดปาร์ตี้ หนูขอสักสองพันรูปีค่ะ
อ่ะเอาไปเลยนี่จ้ะหนึ่งและสองนี่อ่ะเอาไป ดีไหมฮะ
คุณลุงคะพี่กฤษณาก็สอบผ่านเหมือนกันนะคะให้เงินรางวัลเธอด้วยสิ
นี่จันจัน เธอพูดอะไรนะ จริงด้วยนะเธอพูดถูกแล้วทั้งสองคนสอบผ่านเหมือนกันเพราะงั้นควรที่จะได้รับรางวัลเท่าๆกันสิจริงมะ
อะไรกันพี่บิฮารีพี่ต้องมีเงินรางวัลให้กับหลานสาวอยู่แล้วสิ
<laughs> ไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้ฉันจะให้เธออยู่แล้วล่ะนะอันนี้เอา <laughs> อ่ารับไว้ <laughs> รับสิ
รับไว้สิพี่ ลุงเต็มใจให้เงินพี่เองเลยนะ
รับไว้สิจ๊ะรับไว้เลย
อะไรอ่ะทำไมได้แค่เนี้ยลุงให้พี่พิกกี้ สองพัน รูปีแต่กลับให้พี่กฤษณาแค่ หนึ่งพัน รูปีนี่ไม่ยุติธรรมเลยนะ
เออ
แกพูดมากไปแล้วนะ เธอได้พันรูปีไปแล้วไงไม่พอใจได้ไง พี่สุรสวดีแม่หนูนี่พูดถูกแล้วนะเพราะเธอเป็นพี่น้องกันแท้ๆแบบนั้นก็ควรจะได้รางวัลเท่าๆกันสิจริงไหม
งั้นก็ได้เอาแบบนี้เอาแบบนี้ให้อีกพันหนึ่งรับไป
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
รับเงินไว้สิพี่อย่าคิดว่าไม่จำเป็นเราได้มา สองพัน รูปีแล้วถ้ามันเยอะจนใช้ไม่หมดค่อยคืนลุงทีหลังรับไว้ เอาไป
เออนี่คุณตามใจเด็กๆด้วยการให้เงินยังเหลือสอบอีกตั้งสองครั้งให้สอบผ่านหมดก่อนแล้วค่อยจัดการฉลองก็ได้นี่นาไม่เห็นต้องรีบร้อนเลยอ่ะ เอามาคืนเงินแม่มาอืม อ๋อนี่ฟังนะ เอามาเอาเงินคืนป้าด้วยจ้ะ เอาไว้เธอเป็นข้าราชการก่อนแล้วค่อยมาเอารางวัลแล้วกันนะ
คุณศรีวาสุเทพ กินอะไรหรือยังครับ
ครับครับกินเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องห่วงครับ
อ๋อครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับอ๋อไปไปคุยตรงนู้นโอเคครับไปเลย
แย่จริงๆป้าดิฮาตีทำเสียแผนหมดเลย
พี่จ๊ะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันก็ต้องจ่ายค่าหนังสือข้อสอบให้ศูนย์ฝึกอบรมตอนหกโมงเย็นนะ
หกโมงเย็นเหรอ เอาไงกันดี พ่อยังไม่กลับบ้านเลยนะ
พี่จ๊ะกลับบ้านก่อนนะฉันจะลองหาทางดู
เธอจะทำอะไรอ่ะ
พี่ไปก่อนเดี๋ยวฉันตามไปไปสิไปสิไปไปเถอะนะ
เอาล่ะงั้นฉันกลับก่อนแล้วกันนะ
อ๋อได้จ้ะ
เกิดอะไรขึ้นกลับมาทำไมกัน
หนูกลับมารับแม่ พี่พิกกี้พี่ซื้อหนังสือข้อสอบสำหรับสอบใหญ่หรือยังอะ
หนังสือข้อสอบเหรอ
ใช่หนังสือข้อสอบ เป็นหนังสือรวมข้อสอบทั้งหมดในช่วงยี่สิบปี คนที่อ่านรับรองผ่านแน่แล้วก็นะ อ๋อ พี่อยากได้ไหมล่ะ บอกสิว่าอยากได้ฉันรู้ว่าที่ไหนมี พี่สาวที่เพิ่งซื้อมา
กฤษณาได้จากไหนเธอไปเอาเงินที่ไหนมาซื้
อกำลังจะบอกอยู่นี่ไงแม่
นี่แน่กฤษณาเรียนเก่งมากทำไมต้องอ่านด้วยถึงไม่มีเธอก็สอบผ่านอยู่แล้วไม่เชื่อแล้วก็คอยดูสิคอยดู ฉันจะหาเงินจากไหนดีล่ะ ฉันนึกไม่ออกเลยอะ
ไม่รู้สิ ขอแม่ดูไหมล่ะ ได้มาสักส่วน แล้วเราจะได้จัดการหาส่วนที่เหลือไงล่ะ
แม่ หนูอยากคุยด้วยค่ะ
จันจัน เอาหนังสือข้อสอบมาสิ
นี่ไงล่ะเธอก็อ่านดูสิมันช่วยได้มากนะ
ทำไมถึงซื้อหนังสือมาแล้วแกไปเอาเงินมาจากไหน ฟังนะกฤษณาเลิกเล่นบ้าๆสักที ไม่งั้นแม่จะเผาหนังสือทุกเล่มของแกสักวันหนึ่ง ฉันไม่อยากได้หนังสือข้อสอบ ฉันอ่านหนังสือทุกเล่มแล้ว งั้นพวกเธอสามคนรออะไรอยู่เข้าบ้านไป แม่จ๋า นี่ไงหนังสือข้อสอบนางเด็กฐานนั่นซื้อมาอ่าน แต่เราได้มาแล้ว แบบฟรีๆเลยล่ะ
พี่คะนี่แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ารูปีเอง
กฤษณา ฉันมีอยู่แค่นี้เองนะ เจ็ดสิบห้ารูปี
รวมแล้วได้มาแค่สองร้อยห้าสิบรูปีเอง
กฤษณา เขามาหา เขาว่าเธอจะจ่ายค่าหนังสือเล่มนั้นราคา สองพัน รูปี
พี่คะพี่กฤษณาสอบผ่านการสอบรอบแรกแล้วนะอาทิตย์หน้าจะสอบใหญ่ พี่ซื้อหนังสือข้อสอบมาเพื่อเตรียมตัวสอบ
เงียบไปเลยใครบอกให้แกพูดสอดเนี่ย
ฉัน ฉันคิดว่าฉันจะหาเงินเองได้ คิดว่าจะหาได้จ้ะ
หาเงินเองเหรอเธออยากเป็นเจ้าหน้าที่แล้วเราต้องหาเงินให้เธออย่างนั้นเหรอ ฟังสิ แม่หนูนี่ยืมเงิน สองพัน รูปีซื้อหนังสือเล่มเดียว
ครับผมผมอยู่นี่แล้วจะจัดการให้ครับ เฮ้ย ฟังนะคุณชามาโทรมาอย่าดึงฉันเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ ไม่งั้นคุณชามาเล่นงานฉันเละแน่เลยถ้าไม่คืนหนังสือมาให้ฉันก็จ่ายเงินมาเลย
เห็นไหมแม่ เราเป็นชาวบ้านธรรมดาพ่อทำงานได้เงินไม่เยอะ แต่ไม่มีใครมาบ้านเราเพื่อทวงเงินจนถึงวันนี้และเราต้องเจอเรื่องวันนี้ก็เพราะเธอ
เด็กคนนี้ ทำไมต้องหาเรื่องเดือดร้อนนะ คืนหนังสือไป ไม่ได้ยินแม่เหรอ คืนหนังสือไปซะ
หนังสือหายไปไหนแล้วหนูวางไว้ตรงนี้
นี่เลิกเสแสร้งได้แล้วนะ ถ้าไม่จ่ายเงินให้ฉันก็คืนหนังสือมาซะเร็วเข้า
ฉันพูดความจริงนะ ฉันวางหนังสือไว้ตรงนี้จริงๆ
แล้วมันหายไปไหนอ่ะเออรีบหาเร็วเข้ามันต้องอยู่ตรงไหนสักแห่งเลย การเรียนสูงของน้องสร้างปัญหาให้เราแล้ว เป็นยังไง หาหนังสือเจอไหม แม่เราหาจะทั่วบ้านแล้วแต่หาหนังสือไม่เจอเลย
ฟังนะอย่าแกล้งผมเลย ถ้าหาหนังสือไม่เจอก็เอาเงินมาสองพันแล้วผมจะได้ไป
เยี่ยมต้องจ่ายเงินตั้ง สองพัน รูปี นางคนไร้ค่าเพราะแกถึงมีคนมาทวงเงินที่บ้าน วันนี้แกจะต้องหยุดเรียนหนังสือซะ
ระวี เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ก็ลองถามลูกสาวสุดรักของพ่อดูสิ
ฟังนะให้ตายสิผมต้องรอพวกคุณที่นี่อีกนานไหมเนี่ยฮะ
ฉันไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมหนังสือถึงหายไปได้
ใครบอกได้บ้างว่าเกิดอะไรขึ้น
พ่อคะกฤษณาผ่านสอบข้าราชการรอบแรกแล้ว
ฮะอะไรนะ
ค่ะ
กฤษณาสอบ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 ผ่านรอบแรกอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ค่ะ และการสอบใหญ่ก็กำลังจะมาถึงกฤษณาต้องอ่านหนังสือติวเธอเลยไปที่ศูนย์ติวของชามาแล้วซื้อหนังสือมาค่ะเขาก็เลยมาเก็บเงิน แค่นั้นจริงๆนะคะไม่มีอะไรหรอกค่ะ
พี่รวยมากไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงลดตัวไปขโมยเพื่อเงินสองพันน่ะ
ขโมยเออขโมยอะไรอ่ะ ฉันซื้อมาอ่านเองนะ
พอพออย่าให้ต้องพูดเลยนะเพราะว่าถ้าป้าได้ยินน่ะต้องโมโหแน่ๆ
แม่คะ
นี่พวกคุณลืมผมไปแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะใช่ ผมยังยืนอยู่ตรงนี้นะครับเอาหนังสือมาไม่งั้นก็จ่ายเงินซะ แหมคุณวิทยาปาตีคุณส่งลูกสาวไปซื้อหนังสือแต่ไม่ได้บอกว่าคุณมีเงินซื้อนี่ ช่างมันเถอะนะเรื่องนั้นน่ะเพราะคุณสอนให้ลูกเป็นคนขี้โกงแม่สาวนี่พยายามขโมยหนังสือผมไปพร้อมกับเงินน่ะ คุณสั่งสอนลูกๆคุณแบบนี้เหรอฮะ
เอาหนังสือนี่คืนไป พี่พิงกี้ขโมยมันไป ส่วนพวกพี่ก็ด่าแต่พี่กฤษณา เอาไปค่ะคุณ
เงียบนะจันจัน หนังสือเล่มนี้ราคาเท่าไหร่คุณฮะ
สองพันรูปี
สองพันรูปีเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ
คุณจะทำอะไร
หยุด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  นี่เงินเจ็ดร้อยยี่สิบรูปี ฉันไม่มีเงินสองพันหรอกนะแต่เอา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 เนี่ยเอานี่ไปแล้วกัน นี่มีค่ามากกว่าสองพันแน่แน่
ไม่นะพ่ออย่าทำแบบนั้นเลย
เฮ้ยหุบปาก
สั่งให้เขาเงียบทำไมกันเขาพูดถูก นี่เป็นของที่ระลึกชิ้นสุดท้ายจากวันแต่งอยากขายมันด้วยงั้นเหรอ
คุณสุรัตน์สวัสดี ฉันแต่งงานกับเธอแล้วนะและความผูกพันนั้นน่ะมันจะอยู่กับฉันไปจนวันตายเธอก็ให้ลูกที่ดีกับฉันถึงห้าคนแล้วนี่นะ มูลค่าทองคำเนี่ยทำให้มันด้อยค่ากว่างั้นเหรอ
ไม่นะพ่อหนูทนเห็นแบบนี้ไม่ได้
แต่ลูกพ่อ
ไม่ค่ะพ่อไม่ต้องห่วงหรอก หนูอ่านหนังสืออื่นแทน ขอโทษนะคะ ที่ทำให้คุณต้องมาลำบากเพราะฉันแบบนี้
บ้านเราไม่เคยเกิดเรื่องวุ่นวายแบบนี้ ชีวิตพวกเราต้องลำบากเพราะแกเรียนหนังสือ ฉันอยากกินยาพิษให้ตายตายไปซะ หรือไม่ก็บีบคอแกให้ตาย
พ่อคะ ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกนะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่มีหนังสือข้อสอบ ก็ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ หนูจะอ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะพ่อ ต่อให้หนูสอบไม่ผ่านในครั้งนี้ ชีวิตก็คงไม่จบลงแค่เท่านี้หรอกนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าลมหายใจคือชีวิตงั้นเราก็จะต้องหายใจต่อไปแต่ทุกอย่างจะจบลงลูกพ่อความรู้สึกจบสิ้นลงการคาดหวังก็หมดลงไปถ้าคนเรามีความฝันแล้วมันแตกสลายคนคนนั้นก็แตกสลายตามไปพ่อขอถามมันจะอีกนานไหมย่าของลูกมีความฝันเดียวนั่นคือให้พ่อเรียนหนังสือสูงๆพ่อถึงมีชื่อว่าวิทยาแต่เจ้าคนนั้นไม่รู้ว่าเขาทำให้ย่าพอใจได้แค่ชื่อเท่านั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นก็เพราะโอกาสของพ่อมัน
พ่อคะ
พอเถอะตอนที่ลูกเรียกว่าพ่อนั่นนะพ่อภูมิใจกับความจริงความจริงที่ว่าพ่อนะเป็นพ่อของลูกไงไม่ได้นะลูกพ่อถ้าหากว่าลูกยอมแพ้พ่อก็จะแพ้การต่อสู้ด้วยย่าของลูกพ่อของลูกและความฝันของลูกจะแตกสลายไป
พ่อคะหนูจะไม่ให้พ่อแพ้ หนูจะทำให้ฝันของย่าเป็นความจริงความฝันของหนูและของพ่อด้วย